สวัสดีครับ ทีมงานคาราวานเสียงอีสานมาแล้วทยอยมาแล้วครับผม พลาซ่าเดชอุดมข้างๆโลตัสครับผม นี่แหละครับทีมงานเพิ่น สถานที่ก็จะอยู่ ซอยพลาซ่าเดชอุดมครับ ข้างๆโลตัสเดชอุดมนี่ครับ กำลังทยอยมาแล้ว ทำการแสดงแน่นอนครับ เสียงอีสาน เต็มวง สอดแจ้งโมโหนะ แสดงฮอด
น่าสิแจ้งครับ
โอ้ล่ำเรื่องต่อกรสอดแจ้งครับผม
น่าสิแจ้ง
มาเด้อมาเด้อผู้ใดอยู่ใกล้แถวเดชอุดมครับ ทีมงานเพิ่นกำลังทยอยมา ทยอยมาแล้วทำการแสดงแน่นอนครับผม มาแรงพ้อกัน สอดแจ้งเพิ่นว่า ข้างพลาซ่าเดชอุดมครับ ที่จอดรถนี่บ่ต้องห่วง กว้างใหญ่ไพศาลครับผมสถานที่